วันนี้เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมแบบที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยนะไม่อยากเอ่ยถึงชื่อเขานะก็ไม่ได้รู้จักอะไรเขาคนประเภทที่ว่าพูดเรื่องอะไรโลกออนไลน์ต้องเดือดไม่ใช่เพราะประเด็นมันแรงแต่เพราะทัศนคติและโทนของเจ้าตัวแรงเกินสมองจะรับไหวทางการแพทย์นะเขาเรียกว่า
Histrionic traits plus narcissistic traits.
แต่ภาษาชาวบ้านคือตัวใหญ่กว่าเนื้อบวกความมั่นใจแบบไม่เช็คกระจกพูดเหมือนคนอื่นโง่หมดโลกวันนี้เราจะไม่อ้อมวันนี้เราจะมาผ่าให้เลือดสาดเลยว่าทำไมคนแบบนี้ถึงสร้างเรื่องได้ทุกทีที่ขยับปาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาผ่าพฤติกรรมรายการที่จะไม่ตัดสินใครแต่จะฉีกสมองดึงไส้ในของมนุษย์ออกมาดูว่าคิดได้ยังไงวะคือพฤติกรรมที่ร้อนแรงที่สุดในประเทศนะช่วงนี้คือพฤติกรรมที่คนทั้งประเทศต้องจิบยาหอมแล้วถามว่าคนเรากล้าได้ขนาดนี้จริงเหรอ ใช่ครับเรากำลังพูดถึงเคสยืมเงินสี่ร้อยล้านสี่ร้อยล้านบาทเงินที่บางคนน่ะหาชั่วชีวิตก็ยังไม่เห็นเม็ดคำถามมันไม่ได้อยู่แค่ว่าใครโกงใครแต่มันคืออะไรที่มันเข้าสิงสมองของคนเหล่านั้นวันนี้เราจะไม่พูดว่าใครผิดแต่เราจะมาผ่าพฤติกรรมนี้แบบจิตวิทยาล้วนๆชำแหละแบบละเอียด ข้อที่หนึ่งยืมมันหลักร้อยล้านอ่ะต้องมีบุคลิกแบบไหนโอเคครับโอเคหลังจากที่เราได้ย้ำตัวเลขจนหูชาไปแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้การยืมเงินทีละพันสองพันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกแต่การยืมเงินหลักสิบล้านถึงร้อยล้านเนี่ยนี่มันไม่ใช่ระดับคนธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับนี่คืออสูรทางการเงินพฤติกรรมเนี้ยทางจิตวิทยาเขาจัดให้อยู่ในกลุ่ม
High confidence manipulative behavior.
ฟังดูหรูหราใช่ไหมแต่ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆที่พวกเราเข้าใจมันก็คือความมั่นหน้าระดับระเบิดอาณาจักรผนวกกับศิลปะการพูดที่ทำให้คนเชื่อแบบไม่รู้ตัวคนกลุ่มนี้เซลล์สมองเขาทำจากอะไรบุคลิกภาพที่ต้องมีในการเข้าถึงเงินหลักร้อยล้านแบบนั้นจุดที่หนึ่ง
Narcissistic traits.
วงเล็บอาการหลงตัวเองขั้นเทพพวกเขาไม่ได้แค่เชื่อว่าตัวเองดีแต่เชื่อว่าโลกเนี้ยติดหนี้พวกเขาฉันคู่ควรกับเงินสี่ร้อยล้านนี้เพราะฉันคือคนสำคัญที่จะเปลี่ยนโลกและพวกคุณต้อง support ฉันพวกเขาไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อยที่จะร้องขอเพราะนั่นคือสิทธิ์ของพวกเขาอันดับสอง
Psychological persuasion.
skill สูงผิดปกตินี่ไม่ใช่แค่การพูดเก่งนะนี่คือการสะกดจิตด้วยน้ำเสียงและรังสีอำมหิตพวกเขาพูดจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าการให้ยืมเงินคือเกียรติสูงสุดในชีวิตของคุณและอันดับสาม
Charm.
บวกความน่าเชื่อถือภายนอกเกินจริงเปลือกนอกต้องดูดีที่สุดน่าเชื่อถือจนคุณมองข้ามความเป็นจริงที่ว่าเอกสารหลักฐานมันไม่มีเลยนะเว้ยนี่คือพลังพิเศษของพวกเขาคือการพูดอะไรก็ดูน่าเชื่อแม้จะไม่มีอะไรเลยก็ตามและนั่นแหละครับคือเสน่ห์ที่ใช้จับเหยื่อได้อย่างชะงัดนัก ข้อที่สองทำไมถึงมีคนยอมให้ยืม สิบถึงร้อยล้าน มันไม่ใช่เงินเล่นๆ และนี่คือคำถามที่คนทั้งประเทศอะอยากตบโต๊ะถาม หลัก สิบถึงร้อยล้าน มันไม่ใช่เงินเล่นๆ แล้วทำไม ทำไมถึงมีคนยอมให้ยืมไปแบบไม่มีหลักฐานอะไรเลย คำตอบง่ายมากครับ เพราะผู้ยืมโดน
Trust bias.
วงเล็บอคติความไว้ใจบวกกับ
Halo effect.
วงเล็บปรากฏการณ์รัศมี เล่นงานเข้าเต็มๆ มันคือการสะกดจิตด้วยภาพลักษณ์ครับ
Trust bias.
วงเล็บอคติความไว้ใจ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าสนิทรู้จักหรือเห็นภาพลักษณ์ของใครคนนั้นว่าเป็นคนดี เป็นคนในวงการ สมองของเราจะลัดวงจรทันที เราจะเชื่อมากกว่าคิด แม้หลักฐานทางการเงินจะไม่มีแม้แต่ใบเดียว แต่เสียงกระซิบในหัวมันบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เขาเพื่อนเรา เขาเป็นคนดีไม่มีทางโกง ความรู้สึกดีๆมันมาบังตาจนมองไม่เห็นความเสี่ยงทางการเงินระดับร้อยล้าน นี่แหละคือจุดอ่อนของความสัมพันธ์
Halo effect.
วงเล็บปรากฏการณ์รัศมี อันเนี้ยเด็ดกว่าครับ คนที่ดูประสบความสำเร็จในสังคม แต่งตัวดี มีเครดิต มีสังคมไฮโซ เราจะอัตโนมัติทันทีว่าเขาน่าเชื่อถือไปซะทุกด้าน ทั้งๆที่ความจริงคือ การเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความรับผิดชอบทางการเงินครับ มันคนละเรื่องกันเลย และนี่คือกับดักความคิดสุดท้ายของเหยื่อ เขาไม่น่าโกงหรอก ชื่อเสียงเขามีขนาดนี้ นี่คือการเดิมพันด้วยแบรนด์ของอีกฝ่าย แต่ขอให้จำไว้เลยนะครับว่าชื่อเสียงไม่เท่ากับความรับผิดชอบทางการเงิน ชื่อเสียงเอาไว้ขายของ แต่ไม่ใช่หลักประกันหนี้หลักร้อยล้านนะ ข้อที่สาม พฤติกรรมการยืมเงินจำนวนมากแบบนี้เข้าข่ายอะไรทางจิตวิทยา คำถามที่ว่าพฤติกรรมการยืมเงินจำนวนมหาศาลแบบนี้เข้าข่ายโรคทางจิตวิทยาหรือไม่ คำตอบคือมันไม่ใช่โรคที่มีชื่อทางการแพทย์เป๊ะๆ แต่มันคือชุดลักษณะพฤติกรรม
Traits.
ที่มักจะโผล่มาเป็นแพ็กเกจในบางกลุ่มบุคคลที่เราต้องระวัง และนี่คือองค์ประกอบที่ทำให้นักยืมเงินหลักร้อยล้านผุดขึ้นมาในสังคม หนึ่ง
Grandiose thinking.
วงเล็บความคิดยิ่งใหญ่ โอ อาร์ พวกเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่ง แต่คิดว่าตัวเองเหนือกว่ากฎเกณฑ์ทุกอย่าง คิดว่าตัวเองสามารถจัดการเงินจำนวนมหาศาลได้ แม้จะไม่มีความสามารถรองรับเลย เชื่อว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย เพราะเดี๋ยวฉันก็หาได้สบายมาก มันคือการขาดความเชื่อมโยงกับความเป็นจริงอย่างรุนแรง จุดสอง
Entitlement.
วงเล็บความรู้สึกมีสิทธิ์ นี่คือส่วนหนึ่งที่น่าหมั่นไส้ที่สุดครับ พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะขอเงินก้อนนี้ แม้จำนวนจะเกินความปกติไปมาก มันเป็นสิทธิ์ที่พวกเขาอุปโลกขึ้นมาเอง หากคุณไม่ให้ พวกเขาก็จะมองว่าคุณนั่นแหละที่ใจแคบ จุดสาม
Manipulative charm.
วงเล็บเสน่ห์จอมบงการ skill การพูดดี การขายอนาคตที่สวยหรู การสร้างภาพแบบสำเร็จเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้คนฟังคล้อยตามแบบไม่รู้ตัว พวกเขาขายความฝันที่ยิ่งใหญ่เพื่อมากลบเกลื่อนความเป็นจริงที่ว่าเงินน่ะไม่ต้องคืนก็ได้ จุดที่สี่
Lack of empathy.
วงเล็บการขาดความเห็นอกเห็นใจ อันเนี้ยสำคัญที่สุดครับ พวกเขาไม่ได้คิดถึงความเดือดร้อนของคนที่ให้ยืมเลย คิดแต่ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการ มันคือการมองคนอื่นเป็นแค่เครื่องมือทางการเงิน ที่จะช่วยให้เป้าหมายของตัวเองสำเร็จ ชุดพฤติกรรมเนี้ยไม่ใช่เรื่องปกติเลยในคนทั่วไป และหากเราเรียนด้านจิตวิทยา เราจะเห็นทันทีว่าเป็นพฤติกรรมที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะมันคือสัญญาณของบุคลิกภาพที่พร้อมจะใช้ประโยชน์จากความเชื่อใจของผู้คน ข้อที่สี่ ปัญหาเกิดขึ้นได้ยังไง เงินหลักร้อยล้าน ไม่ใช่เงินที่ลืมได้คำถามที่ว่าเงินหลักร้อยล้านไม่ใช่เงินที่ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วลืมไว้ได้ แล้วปัญหาการยืมเงินก้อนยักษ์แบบไร้เอกสารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคำตอบคือมันไม่เคยมีใครโง่ให้เงินหลักสิบหลักร้อยล้านในวันแรกครับ มันคือกระบวนการต้มตุ๋นทางจิตวิทยาที่สร้างขึ้นมาอย่างประณีต คดีกู้เงินเนี่ยมักเริ่มจากหลักร้อย หลักพัน กลไกสำคัญที่ใช้ความเชื่อใจเป็นเหยื่อ เริ่มจากจำนวนเล็กๆ แล้วค่อยเพิ่มทีละรอบ นักยืมมืออาชีพจะเริ่มด้วยการยืมเงินก้อนเล็กๆ และสร้างประวัติการคืนที่ดีเลิศคืนตรงเวลาคืนก่อนกำหนด เพื่อให้ผู้ให้ยืมเริ่มมี
Trust bias.
ฝังในสมองจนสุดท้ายเมื่อถึงคิวหลักร้อยล้าน ผู้ให้ยืมก็เทให้หมดหน้าตักโดยไม่รู้ตัว เพราะเชื่อว่าที่ผ่านมาเขาก็คืนตลอดนี่ กลายเป็นเหยื่อที่เดินเข้ากรงเอง จุดที่สอง ใช้ความสนิทเป็นเหยื่อล่อ นี่คือกลไกที่เจ็บปวดที่สุด พวกเขาใช้ความสนิทเป็นใบรับรองความน่าเชื่อถือทำให้ผู้ยืมรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญสำหรับเขา ถึงได้มาขอความช่วยเหลือส่วนตัวขนาดนี้ ทั้งที่ความจริงคือ เขาแค่เห็นเราเป็นแหล่งเงิน ความสัมพันธ์มันเป็นแค่กาวที่เอาไว้ปิดผนึกกระเป๋าสตางค์คุณ จุดที่สาม ใช้สถานะทางสังคมเป็นเครื่องมือ ถ้าเป็นคนดัง คนมีภาพดี คนมี connection คนเรามักจะเชื่อเร็วมาก เพราะเราอายที่จะสงสัยคนมีชื่อเสียง ชื่อเสียงจึงกลายเป็นเอกสารหลักฐานที่มองไม่เห็น ที่ทรงพลังที่สุด แม้ไม่มีเอกสารสักใบเดียว ก็กล้าให้ยืม มันดูดีเกินกว่าจะเป็นเรื่องโกหก และนั่นแหละครับ คือการผ่าพฤติกรรมของเคสยืมเงินหลักสิบถึงร้อยล้าน ที่ไม่ได้มีใครโง่ แต่มันมีคนหนึ่งที่ฉลาดในการใช้จิตวิทยา และอีกอย่างหนึ่งที่ไว้ใจมากเกินไป ข้อที่ห้า จุดพีคคืออะไร จุดที่ทำให้ทุกคนฟังต้องเงียบกริบ แล้วถามว่าเออ จริง เงินหลักร้อยล้านไม่ได้หายไปเพราะความซื่อสัตย์ของอีกฝ่าย แต่มันหายไปเพราะความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานรองรับ และไอ้ความเชื่อที่ว่างเปล่าไร้เอกสารเนี่ยมันถูกเสริมด้วยสารพัดปัจจัยทางสังคม และจิตวิทยาที่บิดเบือนการตัดสินใจของคุณไปหมด ภาพลักษณ์ที่ดูดีจนคุณไม่กล้าตั้งคำถาม คำพูดที่ฟังดูจริงจัง และจริงใจจนคุณตายใจ ความกลัวเสียหน้าที่กลัวคนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนขี้เหนียวไม่ใจ และที่สำคัญที่สุดความกลัวเสียเพื่อน หรือเสียความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ทั้งหมดนี้รวมกันจนเกิดปรากฏการณ์ที่ร้ายกาจที่สุดทางจิตวิทยา ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เชื่อไปแล้วจะยอมรับว่าโดนหลอกไม่ได้ และนี่แหละครับคือกับดักสมองไม่ยอมให้คุณยอมรับการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ขนาดหลักสิบหลักร้อยล้าน นี่เกิดขึ้นจากความโง่เขลาของเราเอง จิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า
Cognitive dissonance.
หรือความไม่ลงรอยกันทางความคิด คุณไม่สามารถยอมรับความจริงได้ว่า คุณถูกคนที่ไว้ใจที่สุดหลอก ดังนั้นคุณจึงต้องหาเหตุผลมารองรับการกระทำของตัวเองต่อไป และนั่นคือเหตุผลที่เหยื่อมักจะจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ ข้อที่ หก ทำไมคดีแบบนี้ถึงดังทั่วประเทศ คำตอบคือ เพราะมันสะท้อนความจริงที่คนไทยไม่อยากยอมรับ มันคือกระจกสะท้อนพฤติกรรมทางสังคมและจิตวิทยาที่เราทำกันมาตลอด เราเชื่อภาพลักษณ์มากกว่าข้อเท็จจริง เราตัดสินใจคนจากโซเชียล จากเสื้อผ้า จากฉากหลัง เราไม่สนหรอกว่าในบัญชีเขาเหลือเท่าไหร่ เราไว้ใจตามความรู้สึกมากกว่าตรวจสอบเอกสาร ความเกรงใจสำคัญกว่าสัญญา ความสนิทสำคัญกว่าหลักฐาน นี่คือ mindset ที่ฆ่าคนไทยทางการเงินมันนับไม่ถ้วน เรากลัวถูกมองว่าใจแคบ ถ้าไม่ให้ยืม ความกลัวเสียหน้ามันกัดกินเรา เรายอมเสียหลักร้อยล้านสิบล้าน เพื่อแลกกับฉายาคนดีที่ให้ความช่วยเหลือ มันคุ้มค่าแหละครับ และบางครั้งเราอยากเชื่อว่าคนที่เรารู้จักไม่เลว เราไม่อยากให้ภาพคนดีที่เราสร้างมาพังทลาย เราจึงมองข้ามสัญญาณอันตรายทั้งหมด แต่ความจริงที่คดีเนี้ยสอนเราอย่างเจ็บปวดก็คือ เงินคือความจริงที่สุดในโลก ความสนิทไม่ได้ปกป้องใครจากความเสียหายทางการเงินได้เลย อย่าให้ความรู้สึกมาสั่งกระเป๋าสตางค์ของคุณครับ ข้อที่เจ็ดบทเรียนโหดๆที่ทุกคนต้องจำ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆนะ ขอปิดท้ายด้วยการมอบภูมิคุ้มกันทางการเงินที่โหดร้ายแต่เป็นจริง นี่คือบทเรียนที่คุณต้องจำไว้ขึ้นใจ เพื่อไม่ให้คุณต้องกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป หนึ่ง ไม่มีใครควรยืมเงินจำนวนมหาศาลปากเปล่า ฟังให้ดีนะครับ รักแค่ไหน สนิทแค่ไหน หากมีใครเอ่ยปากขอยืมเงินหลักล้านน่ะโดยไม่มีเอกสารแม้แต่แผ่นเดียว ให้รู้ไว้เลยว่าไม่มีสัญญาเท่ากับพร้อมโดนเหยียบ การให้ยืมปากเปล่า คือการให้ใบอนุญาตโกงแก่อีกฝ่ายโดยปริยาย สอง คนที่พูดดีไม่ได้แปลว่าเขาดี พวกนักยืมมือทองทุกคนมีคำพูดเป็นเครื่องมือ พวกเขาจะพูดดี พูดสร้างฝัน ขายอนาคตได้อย่างน่าเชื่อถือ อย่าหลงกล คำพูดเท่ากับเครื่องมือ แต่การกระทำเท่ากับตัวจริง จงดูที่พฤติกรรมการใช้เงินในอดีต และความรับผิดชอบในปัจจุบัน อย่าดูแค่คำหวานหู สาม ถ้าคนยืมเงินใช้คำว่าเดี๋ยวเคลียร์ให้บ่อยเกิน เมื่อถึงกำหนดชำระแล้วเขาตอบด้วยคำว่าเดี๋ยวเคลียร์ให้ เดี๋ยวจัดการให้ และไม่มีวันที่ชัดเจน ให้เตรียมใจไว้ก่อนเลยครับว่าเขายังไม่คิดจะคืน นี่คือการซื้อเวลาเพื่อหนีความรับผิดชอบ สี่ ไม่มีความสัมพันธ์ไหนใหญ่กว่าหลักฐานการเงิน ครอบครัว เพื่อนคนดัง คนรู้จักทุกคนโกงคุณได้หมด ถ้าผลประโยชน์มันใหญ่พอ อย่าเอาความสัมพันธ์มาเสี่ยงกับหลักฐาน นี่มันไม่ใช่เรื่องความสงสารหรือเรื่องส่วนตัวของคนสองคนอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของพฤติกรรมจิตวิทยา และช่องว่างในความไว้ใจ และบทเรียนที่โหดร้ายที่สุดที่ทุกคนต้องจำคือ อย่าให้หัวใจคุมกระเป๋าสตังค์อย่าให้ความสนิทชิดเชื้อทำเรามืดบอด เพราะคนที่ทำร้ายเราได้แรงที่สุดไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนที่เราคิดว่าไม่มีวันทำเราได้ เงินหลักสิบหลักร้อยล้านเลยนะ แอดขอตัวปิด podcast เนี้ยไปด้วยความมึนความงงในตัวเลข เออ ขอบคุณและสวัสดีครับ